ตวนใจ พรรคการเมืองหนึ่งประกาศแผนการพาประชาชนไปสู่อนาคตที่สว่างและก้าวหน้ากว่าเดิม พรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคการเมืองในประเทศไทยได้ประกาศโครงการ MOONSHOT FORUM ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับนโยบายที่มุ่งเน้นการพัฒนาประเทศในอนาคตพรรคนี้เปรียบเทียบโครงการนี้กับภารกิจส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ของอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และกล่าวว่าพรรคจะพาประชาชนไทยไปไกลกว่าดวงจันทร์ ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านทาง เฟซบุ๊ก พรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความว่าการก้าวหน้าใหญ่ใหม่ๆมักจะมาจากความฝันและความกล้าหาญในการทำให้สิ่งนั้นเป็นจริง เหมือนกับการส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ของอเมริกาในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่เป็นความฝันที่ดูเหมือนไม่สามารถเป็นไปได้แต่กลายเป็นความจริงและเป็นนวัตกรรมที่โลกยกย่อง และเหมือนกับนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคที่เคยถูกสงสัยว่าจะสามารถดำเนินการได้จริงหรือไม่แต่วันนี้กลายเป็นนโยบายที่ได้รับการยอมรับและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนไทย MOONSHOT FORUM เป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วยให้คนไทยมีความกล้ามีความกล้าในการฝันและพัฒนาตัวเอง มันคือการสร้างความหวังให้คนไทยเชื่อว่าพวกเขาสามารถทำสิ่งใหญ่ใหม่ๆได้การคิดใหญ่และการกระทำเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าในปัจจุบัน เตรียมพร้อมต้อนรับฟอรัมนโยบายที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่ก้าวหน้า พรรคเพื่อไทยเชื่อว่าประชาชนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและพร้อมจะนำพาประเทศไปสู่อนาคตที่สว่างและก้าวหน้า